สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อน ที่ตามบิ๊กจอร์สในช่อง YouTube นะครับเมื่อวานครับบาโลกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครึ่งแรกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ และต้องขอดีใจกับเพื่อนที่ตามบิ๊กจอร์สในช่องในหน้า YouTube นะครับขออภัยหน้า YouTube นะครับบิ๊กจอร์สให้เดนฮาร์กไป สูงแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นี่ครับเดนฮาร์ก เดนฮาร์กกับโรด้า นี่นะครับ สรุป ครึ่งแรก สองศูนย์ นะครับ กินเต็มนะครับเฮงรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบิ๊กจอร์สมีบอลเด็ดหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ บอลเด็ดบิ๊กจอร์ส นี่เลยครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ปารีสครับปารีสแซงแชงแมงนะครับพบกับมองเป มองเปริเย่นะครับค่อนข้างที่ออกเสียงยากหน่อยนะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกนะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับ เป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ ปารีสแซงครับสิบนัดหลังสุดมีสูงแรกทั้งหมดเก้าเกมครับมีแค่เกมเดียวครับ ที่ เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนอย่างนี่ครับ มองเปอร์เย่ครับ สิบนัดหลังสุด มีสูงแรกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเกมไหนที่ ครึ่งแรกไม่มีสกอร์นะครับ ฟันธงครับบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกนะครับแนะนำนะครับ แนะนำว่าบอลเตะก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ตอนนี้ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับเริ่มแรกแต่บิ๊กจอร์สให้แนะนำบอลเตะก่อนสักห้านาทีแล้วกดนะครับ รอราคาหนึ่งลูกนะครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับมีสองเว็บนะครับ นี่เลยครับยูฟ่าโมฟันครับ เพราะอะไรนะครับเพราะ เว็บนี้มีราคาน้ำที่แพงนะครับ แพงกว่าเว็บอื่นๆนะครับ เว็บนี้ให้ราคาน้ำแพงครับ ลองสังเกตและลองเปรียบเทียบดูนะครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับนี่เลยครับ เอ เอ็ม บี ครับ มีเกมทุกเกมครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อตเกมไพ่ และสดคาสิโนครับอยู่นี่หมดแล้วครับ สองเว็บนี้มีโปรนะครับฝากแรกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แถมฟรีอีกห้าสิบบาทและโปรคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจแอดไลน์หาบิ๊กจอนนะครับบิ๊กจอนมีกลุ่มไลน์นะครับ นี่ครับ พูดคุยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนำบอลครับนำบอลนำบาร์นำ สล็อตไพ่มีทุกอย่างครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big John นะครับแอดไลน์หา Big John ครับไลน์ Big John ก็นี่ครับ เจ โอ ดับเบิล เอส underscore แปดสิบแปด ครับไลน์ส่วนตัว Big Joss เข้ากลุ่มฟรีนะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big Joss ด้วยนะครับ สวัสดีครับ